ครับ ก็อยู่กับผมนะ ZAGAMOTO หนึ่งสองแปด วันนี้มาอยู่รหัสกับรหัสเพื่อนนะ เราก็จะทำการสุ่มชุดนะครับ เพื่อนมันสุ่ม สุ่มได้ แต่เราสุ่มรหัสเราไม่ออกหรอก ผมสุ่มไปละ จริงๆ นี่นะ ก็มี Onmyoji วูคองด้วยนะครับ
Developing prosthetics is the direction of human progress.
ไม่ใช่องเมียวจิ พูดผิด อีโมจินะ สองอันนะ แล้วก็ชุดเสริมนะครับ วินเทอร์นี่สวยมาก แล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะ ก็สุ่มไปเลยครับ สิบเอ็ด ไปลุ้นกัน จะรอดหรือจะร่วงครับ ดูจากสภาพแล้ว <laughs> ไม่น่าได้ เหมือนจะออกยาก นั่นไง
Ah, sweet, sweet Schadenfreude.
อื้อหือ สวยมาก เอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์เสียงน่าจะเหมือนเดิมครับ แต่เอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนนะ ค่อนข้างสวยเลย เอ้า ของโรมเขาไม่ได้ออกเหรอ กรรม บอกแล้วช่องเรายังไงก็ต้องโรมนะครับ skin หรือตัวใหม่ก็ต้องโรมนะ
Nobody shall keep me from having fun. Bow to me!
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
จะเรียกว่าคุ้มดีหรือเสียดีเนี่ย
I'll be the only one laughing.
ออกของผิดอีก
Relax. Sit back and watch it all unravel.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Shall not pass.
Coming at you!
โอ้โหท่าวาร์ปเองยังไม่เปลี่ยนเลยพ่อหนุ่ม
Team up?
Your team has destroyed a tower.
I don't have patience for slow fools.
ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่ครับ Aleister นะ โอ้โหหนึ่งสาม
An enemy has been defeated.
อือหื อ ถ้าไปเล่นนะ
Enemy ultimate.
Nobody shall keep me from having fun.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
This is hilarious!
โซนสูงให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ ถึงแม้เราจะเล่นยากก็ตามนะ เออเล่นได้อยู่นะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught. Shut down.
นั่นแหละ
Gvuna!
Your team has destroyed a tower.
รหัสหลักอยากได้อยากได้ สุ่มไม่ออก ต้องมานั่งเล่นรหัสเพื่อนถามจริง
I'll be the only one laughing. Dare you to cross. I'll always get my way. Always. Need your luck.
Holy Dragon has been defeated.
Team up? I don't have patience for slow fools. Need your luck.
Shut down.
โอ้โห มาหลอดออกอะไรอ่ะ มาออด
An ally has been defeated.
เฟนริ ว แครี่ ฮัลโหล
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
จะแพ้นะ แครี่นะ
Your tower has been destroyed.
Back
Dark Slayer has been defeated. Watch the jungle.
Relax, sit back, and watch it all unravel. <laughs> Nobody shall keep me from having fun.
An ally has been defeated.
Hang on, I'm on my way.
Enemy ultimate.
Dare you to cross.
เกมตึง ฟอร์ตี้ป่ะครับ
I'll always get my way. Always. Bow to me!
An enemy has been defeated. Double kill.
Team up! I don't have patience for slow fools.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
อืม
Shut down.
กำหมัดแล้วนะทำไปเล่นไป
Ultimate. Your team has destroyed a Tower.
Bow to me!
Onslaught. Ace. Enemy double kill.
เสียเลย คืออะไรอ่ะ วิ่งมาคุยอะไรกัน
An enemy has been defeated.
อดทำไม มีกินอยู่เสียเลย
Ace.
อดหรืออมวะ
Hang on, I'm on my way.
เขาพูดผิดมั้งครับ สู้ๆมาหลอด เกินไป เกินไป ไปเกมตึงนะ เกมตึง
Ultimate.
เรียบร้อย สู้ๆมาหลอด
Gvuna!
ป้อมแตก คีบชน เรียบร้อย
Your tower has been destroyed.
Relax, sit back, and watch it all unravel. Dare you to cross.
ตอนนี้เครื่องร้อนมาก
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
An enemy has been defeated. Double kill.
Need your luck!
Onslaught.
Bow to me!
You have defeated an enemy.
โลมอีกแล้วครับท่าน <laughs> ท่านผู้เจริญ จบไปอย่างสวยงามนะ เฮ้ยพวกเองก็ toxic กันเกิน
Victory!
ก็พยายามเล่นแล้วครับ ได้เท่านี้จริงๆนะ แนะนำครับให้สุ่มนะ เอฟเฟกต์ skill สวยเลยครับ ค่อนข้างใช้ได้นะ ใครเป็น main Aleister อย่าลืมนะครับ เอ็ม วี พี ต้องได้แก่เฟเรน สร้างความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบหกจุด ห้า นะ และความเสียหายอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ครับ ไอเราก็ไปแย่งเลน offlane เขาต้นเกมไง <laughs> ไม่รู้ก็คิดว่าเฟเรนจะ roam เนาะ เราก็เลยไปยืน offlane ขอโทษเพื่อนขอโทษ นี่นะครับ set item อย่าหาออก ก็สนุกเลย สนุกมากๆเลยครับ เกมนี้นะ ก็ ตรงที่สุ่มก็อยู่ตรงนี้นะ อยู่ซ้ายมือเลยครับ ก็ ก็สุ่มได้นะ ถ้าใครจะสุ่มครับ นะ ก็มีให้สุ่มเรื่อยๆนะ สกินค่อนข้างเยอะเลยครับ มีตัวละครด้วยนะ เผื่อใครไม่รู้ ก็ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน หลาดเพื่อนครับ หลาดเราสุ่มไม่ออก หลาดเพื่อนสุ่มออก เหลือจะชีวิต พัง เจ๊ง เจ๊ง ชีวิต จบแล้วชีวิต